สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูปออีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนกันในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะอ่าเรามาดูเนื้อหาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ สิ่งในสิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ยก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองนะคะ ทั้งที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เป็นสิ่งที่มีอิทธิพลต่อการดำรงชีวิตของเรานะคะ เรามาดูสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็อย่างเช่น ภูเขาแม่น้ำที่ราบผืนดินผืนป่า ต้นไม้ป่าไม้สัตว์ป่าต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่นบ้านเรือนโรงเรียนถนนขนบธรรมเนียมประเพณีและก็วัฒนธรรมต่างๆนะคะ ตรงนี้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะ สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยจะมีความสัมพันธ์และก็เกี่ยวข้อง ซึ่งจะต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่นะคะ อย่างเช่น มนุษย์ใช้พืชและก็สัตว์เป็นอาหาร และก็สร้างที่อยู่อาศัย พืชและสัตว์ก็อาศัยป่าไม้เป็นที่อยู่อาศัยนะคะ แต่การดำรงชีวิตของมนุษย์ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมุ่งเน้นการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกในการตอบสนองความต้องการเพิ่มมากขึ้นนะคะ จึงส่งผลให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากนะคะอ่าทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมของชุมชนในอดีตกับปัจจุบันกันก่อนนะคะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็เราก็สามารถที่จะจำแนกออกได้เป็นสองประเภทดังนี้นะคะ ได้แก่หนึ่งเลย สาเหตุจากธรรมชาตินะคะ เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติก็อย่างเช่น แผ่นดินไหว น้ำกัดเซาะชายฝั่งนะคะ ดินสไลด์ลงตามผิวดินต่างๆนะคะ เหมือนอย่างในภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ อ่าต่อไปนะคะ สาเหตุมาจากมนุษย์เป็นคนทำนะคะ ก็คือมันเกิดจากขึ้นจากการกระทำของมนุษย์เป็นส่วนใหญ่นะคะ อย่างเช่น การทำเหมืองแร่ การสร้างเขื่อนนะคะ การทิ้งขยะลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ ต่อไปนะคะ ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติในอดีตกับปัจจุบันนะคะ ซึ่งเราจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ อันดับแรกมาดูอากาศก่อนนะคะ สมัยก่อนในอดีตนะคะ อากาศเนี่ยจะเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ แต่ปัจจุบันเนี่ยอากาศจะเป็นอากาศเสียมาจากควันพิษมาจากพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะดิน ดินเมื่อก่อนนะคะ ก็เป็นดินที่อุดมด้วยแร่ธาตุอาหารต่างๆนะคะ การปลูกพืชนะคะ ก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ ดินเนี่ยมีความเสื่อมโทรมนะคะ สาเหตุก็มาจากการใช้สารเคมีหรือว่าเอาสารพิษต่างๆลงสู่ดินนะคะทำให้ดินเนี่ยเป็นดินที่เสื่อมโทรมนะคะ อ่าต่อไปนะคะน้ำแม่น้ำลำคลองก็เหมือนกันนะคะเมื่อก่อนจะเป็นน้ำที่ใสนะคะสามารถที่จะเอามาอุปโภคบริโภคได้นะคะแต่ปัจจุบันนะคะเป็นน้ำเน่าน้ำเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะก็มาจากการที่ทิ้งสิ่งปฏิกูลต่างๆลงสู่แม่น้ำนะคะทำให้น้ำในแม่น้ำลำคลองเนี่ยเน่าเสียนะคะและไม่สามารถที่จะเอามาเป็นน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคได้แล้วนะคะ ป่าไม้และก็สัตว์ป่านะคะเมื่อก่อนนะคะในอดีตเป็นป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะปัจจุบันนะคะป่าถูกทำลายลงเกือบจะไม่มีผืนป่าแล้วนะคะในปัจจุบันนี้นะคะก็เกิดมาจากฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้นนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูต่อไปนะคะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นในอดีตกับปัจจุบันนะคะในภาพเนี่ยเด็กๆจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะคะเป็นเรื่องของการคมนาคมหรือว่าการที่สร้างถนนนั่นเองนะคะอดีตนะคะก็จะเป็นถนนที่มีสีแดงๆหรือเราเรียกว่าถนนลูกรังนะคะปัจจุบันนะคะเป็นถนนสี่เลนแปดเลนนะคะกว้างขวางนะคะวิ่งได้สะดวกสบายนะคะ อ่าต่อไปนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูการประกอบอาชีพนะคะในภาพเนี่ยจะเป็นการประกอบอาชีพของอ่าการทำนานะคะอดีตจะใช้เคียวใช้คนนะคะในการที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้จากการปลูกข้าวนะคะปัจจุบันนะคะก็มีเทคโนโลยีเข้ามาก็มีรถเกี่ยวข้าวรถเอ่อดำนารถไถรถหว่านเนี่ยมีครบทุกอย่างเลยนะคะคือการทำนาในปัจจุบันนะคะที่น้องจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะคะลูกอ่าทีนี้เรามาดูถึงที่อยู่อาศัยนะคะสมัยก่อนเหมือนกันก็จะส่วนใหญ่แล้วบ้านเรือนเนี่ยก็จะทำด้วยไม้นะคะแต่ปัจจุบันนะคะ ก็จะใช้เอ่อเป็นโครงสร้างเป็นปูนเป็นส่วนใหญ่นะคะเป็นบ้านแบบสมัยใหม่นะคะไม่ได้ยึดติดกับรูปแบบของเอ่ออดีตมาแล้วนะคะปัจจุบันเนี่ยจะเป็นบ้านที่สวยๆแล้วก็มีรูปแบบที่มากมายให้เลือกนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูปัญหามลพิษจากการกระทำของมนุษย์นะคะมลพิษก็คือของเสียหรือว่าวัตถุอันตรายหรือสารอื่นๆนะคะเอ่อรวมทั้งพวกกากตะกอนหรือว่าสิ่งตกค้างจากสิ่งที่ปล่อยทิ้งจากแหล่งกำเนิดมลพิษนะคะเอ่อก่อให้เกิดผลกระทบต่อคุณภาพสิ่งแวดล้อมหรือว่าภาวะที่เป็นพิษต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูมลพิษ ตัวที่หนึ่งนะคะก็คือมลพิษทางดิน เป็นสภาพของดินที่คุณครูบอกแล้วนะคะว่าจะมีสารเคมีสารพิษเจือปนอยู่ในดินนะคะทำให้ดินตกค้างนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายของมนุษย์นะคะอ่าต่อไปมลพิษทางอากาศเป็นสภาพของอากาศที่มีแก๊สพิษฝุ่นละอองและก็ควันพิษต่างๆมาจากพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะคะมาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงของพวกยานพาหนะนะคะพวกเดี๋ยวนี้นะคะลูกเอ่อพวกยานพาหนะเนี่ยจะมีมากมายนะคะตรงนี้ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะคะก็จะมีผลต่อระบบทางเดินหายใจของเรานะคะ อ่าต่อไปมลพิษทางน้ำนะคะ ก็มาจากการที่ทิ้งสิ่งปฏิกูลสกปรกลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ โดยที่ไม่ได้ผ่านการบำบัดน้ำให้ดีเสียก่อนนะคะ โรงงานบางโรงงานนะคะ ทิ้งลงเลยปล่อยลงสู่แม่น้ำลำคลองเลย โดยจะไม่มีการบำบัดน้ำให้ดีก่อนนะคะ จึงทำให้เอ่อเป็นน้ำเสียนะคะ อ่าต่อไปมลพิษทางเสียงนะคะ บางทีนะคะเป็นเครื่องจักรที่มันมีเสียงดังมากๆนะคะ ก็จะรบกวนเรานะคะทำให้เราเนี่ยเอ่อถ้าเราได้ยินเป็นระยะเวลายาวๆเนี่ยก็จะสร้างความรำคาญและก็รบกวนสมาธิของเรานะคะ และก็จะอันตรายต่อระบบการได้ยินของเราด้วยนะคะ อ่าต่อไปนะคะมลพิษทางขยะเนี่ยปัจจุบันเนี่ยน้องก็เห็นนะคะว่าขยะเนี่ยมันมีมากมากมายจริงๆเลยนะคะ ก็ได้มีการกำจัดโดยหลายวิธีนะคะ อย่างเช่นการเผาทำลายบ้าง การฝังกลบบ้างนะคะ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดมลพิษต่างๆตามมานะคะ การเผาขยะ การเผาขยะเอ่อหรือว่าการฝังกลบขยะเนี่ยก่อให้เกิดมลพิษตามมามากมายนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูสาเหตุของการเกิดมลพิษนะคะ สาเหตุของการก่อเกิดมลพิษโดยมนุษย์นะคะ ก็มีสาเหตุหลักดังต่อไปนี้เลยนะคะ การเพิ่มจำนวนประชากรและก็ความหนาแน่นของประชากรในชุมชนเมืองนะคะทำให้สิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรมลงนะคะ การขยายตัวของชุมชนเมืองทำให้สิ่งแวดล้อมและก็ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยถูกลำถูกทำลายลงอย่างรวดเร็วนะคะ การขาดความรู้ความเข้าใจและก็ขาดจิตสำนึกที่ดี เกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ การพัฒนาเศรษฐกิจทำให้มีการนำทรัพยากรมาใช้ในการผลิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ ของเสียจากการผลิตเนี่ยถูกจำกัดโดยไม่ถูกต้องทำให้เกิดการปนเปื้อนได้นะคะ อันนี้คือสาเหตุของการก่อมลพิษโดยมนุษย์นะคะ อ่าทีนี้เรามาดูผลกระทบของมลพิษนะคะ ผลกระทบของมลพิษเนี่ยจะมีนะคะ ต่อร่างกายของเราก็อย่างเช่นผิวหนัง ระบบทางเดินหายใจ ระบบการได้ยินนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็จะก่อให้เกิดความรำคาญนะคะ ต่อไปนะคะ ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่มีต่อชุมชนนะคะ การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมทั้งสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อชุมชน และก็ผู้คนในชุมชนโดยตรงนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมมักเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ลดปริมาณและก็คุณภาพ เนื่องจากมีการนำทรัพยากรมาใช้เป็นจำนวนมาก และก็ถูกทำลายให้ลดลงมากนะคะอ่าอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นเนี่ยการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อประกอบกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ก็จะส่งผลให้พื้นที่ป่าไม้ลดลงนะคะ เมื่อพื้นที่ป่าไม้ลดลงนะคะ อุณหภูมิของโลกจึงสูงขึ้นนะคะ น้องดูตามลูกศรตรงนี้ได้เลยนะคะ เมื่ออุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลให้แม่น้ำลำคลองแห้งขอดนะคะ ทีนี้เมื่อแม่น้ำลำคลองแห้งขอดนะคะ ก็ทำให้ระบบชลประทานเนี่ยไม่มีการส่งน้ำนะคะ เมื่อระบบชลประทานไม่มีการส่งน้ำจึงส่งผลต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรมของคนในชุมชนนะคะ เมื่อประชากรไม่สามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้ จึงทำให้ขาดรายได้นะคะ ทีนี้เมื่อประชากรขาดรายได้ ก็จะสร้างปัญหาให้กับชุมชน และเกิดการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติกันนะคะ เมื่อเกิดการแย่งชิงทรัพยากรธรรมชาติ ก็จะทำให้ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทั้งการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงทั้งในเชิงปริมาณและก็คุณภาพที่เกินความพอดี ความพอประมาณนะคะ ก็จะส่งผลกระทบไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชุมชน และก็ผู้คนที่อาศัยอยู่ในชุมชนนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะคะ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ยส่งผลกระทบต่อคนในชุมชน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาและก็จัดการสิ่งแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ โดยเราปฏิบัติได้ดังต่อไปนี้นะคะ อ่า หนึ่งเลย ปลูกจิตสำนึกที่ดีให้คนในชุมชนนะคะ ตระหนักถึงความสำคัญของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และผลกระทบที่เกิดจากการไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ สอง ส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมอย่างเช่น การเข้าร่วมกิจกรรมปลูกป่าในชุมชนนะคะ ต่อไปนะคะ ลดการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดขยะตกค้างในสิ่งแวดล้อมนะคะ และก็ยากต่อการทำลายอย่างเช่น ลดการใช้ถุงพลาสติก ลดหลอดพลาสติกเป็นต้นนะคะ อ่า ทีนี้เนื้อหาของเราก็หมดลงแล้วนะคะลูก ทีนี้คุณครูก็มีภาระงานที่จะให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดที่สาม หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดวิชาสังคมศึกษานะคะ อ่า ให้เด็กๆทำเลยนะคะ แบบฝึกหัดที่สาม หน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้คือภาระงานของคุณครูนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ